ขออนุญาตทำวิดีโอแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่ามี ข้อความมาในร้านออนไลน์นะครับ สอบถามเรื่องการใช้งานนะครับ อ่าอย่างแรกเลยนะครับ บอร์ดทุกตัวนะครับ จุดตำแหน่งที่ตั้งจะไม่เหมือนกันนะ แต่ให้ท่านสังเกตนะครับ พี วี Input นะครับ พี วี Input ก็คือบวกลบนะ ไฟบวกเข้า พี วี บวก ไฟลบเข้า พี วี ลบนะครับ เข้าตรงนี้ นะครับ สังเกตคำว่า Input นะครับ ส่วนด้านนี้เป็น Output นะครับ วี ดี ซี บวก วี ดี ซี ลบนะครับ เป็นไฟออกไปใช้ นะครับ ด้านนี้เนาะนะไฟออก บางท่านก็ถามว่าไม่มีคู่มือเหรอ นั่นต้องขออภัยนะ ไม่ได้ทำคู่มือนะครับ ก็ อธิบายในคลิปแล้วกันนะครับ input นะครับ output นะครับ ก็บวกลบต่อให้ถูกเท่านั้นเองนะครับ บวกลบต่อให้ถูกลบก็ไปเข้า อุปกรณ์ที่เราจะใช้ที่เป็นลบไฟลบมาบวกก็ เป็นไฟบวกนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ด้านนี้เวลาส่งของไปนะครับ ส่งสินค้าไปนะครับ ก็ จะไม่ได้เสียบไปให้นะครับ จะแยกแพ็คต่างหากนะ ท่านก็ ถอดนะครับ แกะออกจากกล่องนะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ท่านก็เสียบลงที่ขาสล็อตเลยนะครับ เสียบลงไปเลยอย่างนี้แหละนะครับ แบบนี้นะให้อยู่ในลักษณะนี้นะครับ อยู่ในลักษณะนี้ ทีนี้ก็ ปล่อยไฟเข้านะครับ ด้านนี้ นะครับ ไฟออกด้านนี้นะครับ เวลาท่านจะปรับโวลต์เวลาปรับโวลต์หมุนอีกที ปรับโวลต์ จะเอาไฟเท่าไหร่ก็หมุนไปทางขวานะครับ ตามเข็มนาฬิกาค่อยๆหมุนนะครับในจุดนี้ หมุนตามเข็ม นะครับ เช่น จาก สามร้อยยี่สิบจะไปสามร้อยห้าสิบก็หมุนตรงนี้ช้าๆนะครับ หมุนขึ้นแล้วก็ ใช้มิเตอร์นะครับ วัดที่ฝั่ง output ปรับก่อนนะครับ ปรับบนด้านนี้ ที่จุดนี้นะครับ จะลดลงก็หมุนทวนเข็มนาฬิกา นะครับ ก็เป็นคลิปแนะนำนะสำหรับท่านที่ ซื้อสินค้าไปแล้วต่อใช้ไม่เป็นนะครับสำหรับท่านที่ทราบแล้วก็ต้องขออภัยนะครับ ก็ทำคลิปไว้อัพ YouTube นะครับ ส่งให้คุณลูกค้า ขอบคุณที่อุดหนุนนะครับ ขอบคุณครับ